ชาวราศีมีนครับกับดวงชะตาครึ่งเดือนแรกครับของกรกฎาครับมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็มีเรื่องเด่นๆเรื่องดีๆอะไรบ้างครับดีนะฮะผมว่าเอาเรื่องของการงานก่อนนะครับผมเห็นว่าในช่วงนี้นะครับคนราศีมีนโปรเจกต์เยอะหรือบางทีอาจจะมีเรียกว่าบางทีเราไม่ได้คิดโปรเจกต์แต่ว่าถูกใช้ไว้วานให้ไปทำอะไรแทนนะครับหรือว่าอีกอย่างคือเป็นช่วงที่มีคนมาขอความช่วยเหลือนะครับการทำอะไรก็ตามนะครับในช่วงนี้ถือว่ามีความคืบหน้าหรือว่ามีเป้าหมายนะครับในการทำงานที่ดีขึ้นมีโอกาสที่จะได้โชคลาภฟลุกๆแล้วก็การงานถามว่ามีอุปสรรคไหมมันมีอุปสรรคตามปกตินะไม่ใช่ว่าทุกอย่างราบรื่นนะครับดวงดีคือทุกอย่างราบรื่นร่ำรวยนะครับเฮงเฮงเฮงไม่ครับนั่นมันเป็นเหมือนคำอวยพรแต่ว่าเอาตามสภาพความเป็นจริงนะฮะหนึ่งนะครับงานค่อนข้างมีอุปสรรคเยอะแต่มีความคืบหน้าไปในทางที่ดีขึ้นเหมือนกับว่าเราวิ่งบนผืนทรายนะครับมันใช้เวลานิดนึงมันเหนื่อยนิดนึงแต่ได้ระยะทางอารมณ์ประมาณนี้นะครับมันไม่ได้วิ่งบนพื้นคอนกรีตพื้นปูนนะครับฉะนั้นเหนื่อยสู้นิดนึงแต่ว่าได้ระยะทางแล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตเพิ่มมากขึ้นคนสนับสนุนส่งเสริมแล้วก็มีช่องทางการเรียกว่าหากินนะหรือว่าช่องทางที่จะมีคนสนับสนุนเริ่มเข้ามาแล้วนะครับคือมันมีโปรเจกต์ใหม่ๆมีโอกาสได้เริ่มต้นบางสิ่งหรือว่าได้ทำบางอย่างหรือว่ามีคนทาบทามนะครับฉะนั้นมีความแปลกใหม่บางทีอาจจะเป็นเรื่องเดิมๆแหละ แต่ว่ามีคนโฟกัสหรือว่ามีเจ้านายจับตาดูเป็นพิเศษเพิ่มมากขึ้นก็ได้ฮะฉะนั้นมันเป็นช่วงที่การงานมีความคืบหน้าไปในทางที่ดีขึ้นนะฮะแล้วก็ช่วงนี้นะครับดาวอาทิตย์ดาวพุธโคจรอยู่ภพปุตตะนะครับดาวคู่นี้มันหมายถึงเรื่องของการ ได้ทำงานเล็กๆน้อยๆถี่ขึ้นบ่อยขึ้นนะครับ คุณอาจจะต้องเดินทางบ่อยขึ้นมีโอกาสจะได้ไปเรื่องของรีแลกซ์ด้วยนะครับในช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นมุมดาวที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการพักผ่อนหย่อนใจรีแลกซ์นะครับหรือว่าไปกับครอบครัวอะไรประมาณนี้นะครับมุมดาวก็ยังเด่นอยู่ครับแล้วก็ดาวครอบครัวคือดาวพระพุธนะครับคือเจ้าเรือนภพพันธุโคจรอยู่ในภพปุตตะนะมีโอกาสไปเที่ยวกับครอบครัวและหรือว่ามีความสุขกับครอบครัวเป็นพิเศษในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะครับฉะนั้นช่วงนี้ตักตวงความสุขหรือก็ตักตวงความรู้สึกดีๆนะฮะกับคนในครอบครัวมากๆนะครับแล้วก็เรื่องของการเงินช่วงนี้ดาวอังคารกับดาวราหูนะครับดาวแล้วก็ดาวมฤตยูเขาย้ายแล้วนะครับอังคารราหูช่วงนี้มันมีดวงที่จะได้เงินนะฮะจากการที่ไปช่วยเหลือใครอย่างแรกอย่างที่สองคือบางทีมีคนที่เขา ทำงานไม่ได้นะครับหรือว่า มีคนจ้างทำอะไรสักอย่างแล้วเขาทำไม่ได้แล้วเราเอาเราไปทำแทนอะไรประมาณนี้ครับคือมันมี เหมือนกับงานฟลุกๆหรือว่าอาจจะเป็น งานที่พิเศษพิเศษอะไรเข้ามาอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็อยู่ดีก็ได้ไปแทนใครสักคนหนึ่งอะไรประมาณนี้มากกว่านะแต่ก็มันก็เป็นเงินที่หมุนเข้ามานะครับหรืออย่างน้อยครับคุณจะหมุนเงินได้ทันถ้าสมมติว่าคุณติดขัดเรื่องการเงินหรือปัญหาใดๆก็ตามโอกาสที่จะมีทางแก้ทางออกก็มีนะครับฉะนั้นดาวการเงินพอที่จะคาดหวังได้ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักคนที่โสดระยะนี้เป็นช่วงโสดแล้วก็สดจริงๆนะครับคือมีคนแบบเข้ามาชอบแล้วก็มาแบบอยากจะจีบอยากจะคุย อยากจะคบหาเราหรือว่าบางทีเราจะรู้สึกดีกับใครครับแล้วจะไปสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องกับคนผู้นั้น ก็มีข่าวดีครับมีความคืบหน้านะครับในความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะฮะแล้วก็ประการต่อมานะครับในช่วงนี้คนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับอย่างที่บอกเขาว่ามีการไปเที่ยวแล้วก็มีความสุขร่วมกันนะครับต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายเนี่ยปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เจ็บคอนะฮะไอพวกนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะฮะอาการแปลกๆนะฮะหรือเป็นไข้หวัดใหญ่อะไรพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็ประการต่อมานะช่วงนี้นะครับคนที่อยู่ในวัยสวเนี่ยระวังความดันนะครับแล้วก็ระยะนี้มีอาการปวดหัวตัวร้อนนะครับจุกเสียดแน่นท้องร่างกายมันไม่ค่อยสัมพันธ์หรือว่าจะป่วยง่ายนะครับฉะนั้นช่วงนี้ดูแลร่างกายพักผ่อนแล้วก็ดูอาหารการกินที่ควรกับไม่ควรทานนะครับเคร่งครัดเรื่องการกินมากๆนะครับ ประการต่อมาท่านที่อยู่ต่างประเทศครับมุมดาวมีความคืบหน้าในการทำโปรเจกต์ใหม่ๆหรือว่ามีความคืบหน้าในงานพิเศษพิเศษนะครับหรือว่าเรื่องงานเริ่มยุ่งเพิ่มมากขึ้นหน้าที่การงานหรือความรับผิดชอบมีแบบผุดเข้ามาเต็มที่มากขึ้นครับผมก็ยังเห็นว่ามันเริ่มฟื้นตัวบางอย่างเริ่มมีสัญญาณดีๆเข้ามาแล้วนะครับไอ้ปัญหาต่างๆที่มันคาราคาซังนั่นแหละเดี๋ยวมันก็ค่อยๆแก้ไปทีเรื่องอย่าไปใส่ใจมากนะครับคือไปอย่าไปทุกข์มากแต่ว่าเราเต็มที่กับการแก้ปัญหาประมาณนี้ครับเพราะมันแก้ได้แล้วก็ประการต่อมานะครับเรื่องของเลขมงคลนะครับมี 4657 ครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกครับคือเลข1ครับสีที่ถูกโฉลกครับมีสีฟ้าเขียวนะครับแล้วก็สีส้มนะครับกับอีกสีนึงคือสีเหลืองนะครับส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกครับคือสีดำนะฮะแล้วก็วันที่ดีครับมีวันพุธพฤหัสครับวันที่ติดขัดคือวันจันทร์นะฮะแล้วก็ต่อมานะครับในช่วงนี้มุมดาวใครที่มีโอกาสทำบุญนะฮะช่วงนี้ทำบุญเกี่ยวกับเด็กมากๆเลยนะครับทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องของการช่วยเหลือชีวิตสรรพสัตว์ทั้งหลายจะดีมากๆเหมือนจะเมื่อไหร่ที่คราวที่เราตกต่ำหรือว่าแย่มันจะมีมือที่มองไม่เห็นมาช่วยเหมือนกับเราเคยไปช่วยชีวิตใครนะครับนี่แหละอานิสงส์แบบนี้นะฮะสำคัญมากแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของใครที่เรียนอยู่นะครับมุมดาวมีข่าวดีกับเรื่องการเรียนการสอนการสอบการแข่งขันนะฮะเรียกว่ามีความหวังใหม่ๆนะหรือก็มีอะไรที่แบบสนุกขึ้นนะครับในการเรียนการสอนการสอบสมาธิเริ่มฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นแต่อารมณ์ขี้เบื่อขี้เซ็งนะฮะหรือว่าแบบแหมรำคาญคนนะฮะจะเยอะขึ้นหน่อยแล้วก็ระวังหลงลืมนิดนึงนะฮะระวังเรื่องการหลงลืมจดบันทึกให้มากกว่าใช้ความจำแล้วประการต่อมานะครับช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังเขาป่วยไข้ไม่สบายหรือมีปัญหาเกี่ยวกับร่างกายของเขานะครับฉะนั้นดูแลหรือว่าอาจจะหาวิธีที่จะ สังเกตเขานิดนึงนะครับเพิ่มเติมสักหน่อยก็ดีนะฮะแล้วก็ประการสำคัญครับในช่วงนี้มีดวงโชคฟลุกๆนะฮะ มีเงินพิเศษเข้ามาแหละทางใดทางหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นหมุนเงินดีๆแล้วกันนะผมยังเห็นว่าโอกาสที่จะมีเงินพิเศษแล้วก็ได้รายรับพิเศษครับมีเพียงแต่ว่าหมุนเงินแล้วก็กลัวอย่างหนึ่งคืออาจจะมีปัญหาเรื่องของการ จะบอกว่าเงินรายได้หรือว่ารายจ่ายที่มองไม่เห็นมันเข้ามานะครับปุบปับฉับพลันเยอะเหมือนกับซื้อของถูกป้ายยาแล้วก็ซื้อของระวังได้ของที่มีตำหนิคุณเช็คข้าวของเครื่องใช้ดีๆนะครับแต่โดยรวมแล้วนะฮะดวงดีขึ้นนะครับแล้วก็ มีโอกาสทำบุญที่เกี่ยวข้องกับบุปการีนะครับเป็นพิเศษก็จะดีนะฮะโดยรวมฟื้นตัวค่อยๆฟื้นตัวทีละเรื่องทีละเรื่องแล้วนะครับแล้วก็อะไรที่เปลี่ยนแปลงอย่าไปกังวลนะครับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตในช่วงจากนี้ไปมันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเรื่อยๆนะครับขอให้โชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ